สวัสดีครับขอต้อนรับท่านสู่รายการแฟนพันธุ์แท้ครับ ทุกค่ำคืนวันศุกร์อย่างนี้นะครับทางช่องห้าชมกันได้เลยนะครับแล้วก็ตั้งแต่ต้นปีนะครับหลากหลายเรื่องราวนะครับหลายๆท่านนะครับแล้วก็ได้ไปแล้วด้วยนะครับรออยู่นะครับว่าปลายปีนะครับจะมีการชิงชัยกันยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็หนึ่งท่านหนึ่งเรื่องนะครับจะได้รับนะฮะรางวัลที่เรารออยู่จากทางด้านนี้นะครับบ้านจากโครงการบ้านพัดสอนความสวยที่เหนือกว่าคุ้มค่าในคุณภาพแล้วก็รถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับมิตซูบิชิแลนเซอร์รวมแล้วกว่าสามล้านนะครับจากเบียร์ช้าง และเช่นเคยนะครับรับแรงใจแรงเชียร์จากท่านผู้ชมเยอะแยะมากมายรวมทั้งท่านผู้ชมในห้องส่งนะกองเชียร์เยอะแยะตลอดเลยนะครับขอบคุณด้วยนะครับและขอขอบคุณนะครับ เอ็ม เค Restaurant ในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของพระพุทธรูปนะครับองค์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเรื่องราวของศาสนาพุทธนะครับศาสนาประจำชาติไทยเราชาวพุทธชาวไทยเราทุกๆคนนะครับรวมทั้งจะได้รับทราบถึงเรื่องราวของพุทธลักษณะพุทธประวัตินะครับตามยุคตามสมัยต่างๆและตื่นเต้นไปกับเกมการแข่งขันจากผู้เข้าแข่งขันของเราในค่ำคืนนี้นะครับเรื่องราวสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของพระพุทธรูปครับ
ในปัจจุบันอาจกล่าวได้ว่าประเทศที่มีผู้คนให้ความสนใจศึกษา รวบรวมและยังเป็นดินแดนที่มีพระพุทธรูปและพระพิมพ์จำนวนมากที่สุดในโลกนั้นก็คือประเทศไทยนั่นเองโดยนับตั้งแต่ยุคสมัยทวาราวดีเรื่อยมาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีผู้ที่ศรัทธาสร้างพระพุทธรูปเอาไว้เป็นจำนวนมากซึ่งผู้ที่สร้างนั้นก็มีตั้งแต่พุทธศาสนิกชนคนธรรมดาตลอดจนเจ้านายชั้นสูงศักดิ์ขึ้นไปจนถึงองค์พระมหากษัตริย์แต่ถ้าหากว่าเราจะย้อนกลับไปยังสมัยพุทธกาลแล้วหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นได้มีการระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าตัวแทนของพระพุทธองค์ก็คือธรรมะหาใช่วัตถุหรือสิ่งของใดๆพระพุทธรูปกับพระธรรมคำสอนควรจะเป็นสิ่งคู่กันผู้ใดมีพระพุทธรูปล้ำค่าอยู่ในครอบครองผู้นั้นก็ควรที่จะเข้าใจถึงหลักธรรมะและการทำความดีตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งจะส่งผลให้คุณค่าทางพุทธศิลป์ของพระพุทธรูปยิ่งสูงค่าและอยู่คู่กับพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องสืบไป
และทั้งหมดตรงนี้นะครับคือห้าท่านที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาในค่ำคืนนี้มีใครกันบ้างชมได้เลยครับ
ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งคุณรักศรีเกตเจ้าของศูนย์พระเครื่องรักดีและเจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิตผู้อยู่ในวงการพระมานานกว่าสามสิบปีคุณรักเคยเป็นประธานจัดงานและเป็นกรรมการตัดสินการประกวดพระพุทธรูปและพระบูชามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนทุกวันนี้เขาจะต้องได้สัมผัสและตรวจดูพระพุทธรูปทั้งใหม่และเก่าที่ผ่านเข้ามาในร้านทุกวันตลอดจนการเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำกับเพื่อนๆในวงการจนทำให้เขามีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และศิลปะของพระพุทธรูปไทยทุกยุคทุกสมัยอย่างลึกซึ้งซึ่งการแข่งขันในวันนี้คุณรักก็มั่นใจว่าตัวเองมีดีพอและต้องไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอน ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสองคุณเผด็จดวงวิชัยเจ้าของศูนย์พระเครื่องต่อดวงวิชัยและเป็นลูกชายของคุณปรีชาดวงวิชัยผู้เป็นนายกสมาคมพระเครื่องคนแรกของประเทศไทยคุณเผด็จเป็นลูกเซียนพระมาตั้งแต่กำเนิดเขาจึงสนใจศึกษาในเรื่องราวของพระพุทธรูปมาตั้งแต่เด็กจนทำให้ในปัจจุบันเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของพระพุทธรูปอย่างหาตัวจับยากคนหนึ่งนอกจากนี้คุณเผด็จยังได้รับเกียรติบัตรและรางวัลจากงานประกวดพระพุทธรูปต่างๆและยังมีเว็บไซต์ศูนย์พระ ดอท คอม ที่เปิดไว้เป็นศูนย์กลางในการบริการแลกเปลี่ยนความรู้และทัศนคติให้กับผู้ที่ชื่นชอบพระพุทธรูปเหมือนๆกันอีกด้วย ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสามคุณอัฐภูมิบุญยเกียรติผู้อำนวยการสถาบันโบราณศิลป์สถาบันที่คอยดูแลและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพระเครื่องและพระพุทธรูปกับประชาชนทั่วไปคุณอัฐภูมิถือเป็นอีกผู้หนึ่งที่เชี่ยวชาญในเรื่องของพระพุทธรูปไทยแทบทุกวันที่เขาจะต้องคอยตรวจสอบพระพุทธรูปจากทั่วทุกสารทิศ ซึ่งถูกนำมาให้สถาบันโบราณศิลป์ตรวจสอบ ทำให้เขาได้รับความรู้และเรื่องราวของพระพุทธรูปใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวัน นอกจากนี้คุณอัฐภูมิยังดำรงตำแหน่งบรรณาธิการนิตยสารพระเครื่องอีกหลายต่อหลายเล่ม และยังเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ ในนิทรรศการหรืองานสัมมนาต่างๆที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์พระพุทธรูปของไทยเป็นประจำอีกด้วย ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสี่คุณธนพัฒน์อาภาพรกุลหรือณรัตนาผู้เป็นเจ้าของคอลัมน์บันไดเซียนจากนิตยสารอมตะพระเครื่องและยังเป็น webmaster ของเว็บไซต์พระแท้ดูง่าย ดอท คอม อีกด้วยคุณธนพัฒน์เริ่มสนใจศึกษาเรื่องราวของพระพุทธรูปมาตั้งแต่สมัยเรียนจนทำให้ในปัจจุบันเขาสามารถเปิดศูนย์พระเครื่องเป็นของตัวเองและมีพระเครื่องพระบูชาในยุคสมัยต่างๆเก็บสะสมเอาไว้มากมายคุณธนพัฒน์บอกว่าความสุขของเขาก็คือการได้อยู่ในวงการพระและศึกษาหาความรู้ใหม่ๆทุกวันดังนั้นถ้าถามกันถึงเรื่องพระพุทธรูปแล้วล่ะก็เขาไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขห้าคุณปิยนุชนาคคงกรรมการผู้จัดการบริษัทสื่อวัฒนธรรมผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ที่เดินทางไปถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับพระพุทธรูปและพระบูชาต่างๆมาแล้วทั่วประเทศไทยนอกจากนี้คุณปิยนุชยังมีคุณพ่อเป็นช่างปั้นพระฝีมือดี จึงทำให้ที่บ้านของเธอนั้นมีพระพุทธรูปสวยๆซึ่งเป็นผลงานของคุณพ่อเธอเก็บเอาไว้มากมายคุณปิยนุชเริ่มซึมซับความรักและความรู้ในเรื่องราวของพระพุทธรูปมาจากสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเธอตั้งแต่เกิดจนโตซึ่งทำให้ทุกวันนี้เธออยากจะนำความรู้ความสามารถที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวสังคมไทยและพระพุทธศาสนาสืบต่อไป
และห้าท่านนะครับรอพร้อมในห้องส่งขณะนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มต้นจากท่านแรกนะครับอยู่ที่ท่านของจักรยาน แอล เอ นะครับคุณรักศรีเกตครับ คุณหน้าคุณตากันดีนะฮะวันนี้มาอีกครั้งหนึ่งทางด้านนี้นะครับท่านต่อมาท่านที่สองนะครับอยู่ที่ท่านของชุดเครื่องนอนโตโต้คุณประเด็จดวงวิชัย ความมุ่งมั่นเต็มที่นะฮะตรงกลางนะครับแปรงสีฟันเอ็มซุปเปอร์นะครับคุณอัตภูมิบุญยเกียรติครับ แล้วก็ท่านที่สี่นะครับ Blackmore เอ็กซ์ เอ็กซ์ บี นะครับคุณธนพัฒน์อาภาพรกุลครับ หันไปหากองเชียร์เลยแล้วปิดท้ายนะครับแท่นสุดท้ายดิวเบอรี่นะครับคุกกี้สอดไส้ครีมและแจมนะครับสุภาพสตรีท่านเดียวนะครับคุณปิยนุชนาคคง แล้วก็พิธีกรนะครับเครื่องสำอางเชลมี วันนี้เชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะครับในเรื่องราวของพระพุทธรูปนะครับเรื่องราวของ พุทธประวัติพุทธบูชาเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะในยุคสมัยต่างๆ จาก รอบนี้นะฮะสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องการสี่ท่านมาห้าเนี่ยต้องการสี่ไม่ผ่านหนึ่งจะมีภาพต่างๆเหล่านี้นะฮะเยอะแยะมากมายนะครับเป็นพระพุทธรูปบ้างพระประธานบ้างในวัดนะฮะต่างๆทั่วประเทศเราเลยนี่นะฮะให้บอกว่าชื่อพระชื่อว่าอะไรอยู่ที่วัดไหนนะฮะสองคำตอบนะฮะภายในสามวินาทีชื่อพระแล้วก็ชื่อวัดนะฮะพร้อมนะครับ ไปครับ
หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับ เอาเอาขยายความกันนิดนึงนะความเด่นเอาสั้นๆว่า
อ๋อ ความเด่นของท่านคือเป็นเป็นพระที่โตใหญ่มากนะก็เลยขนานนามว่าหลวงพ่อโตเนี่ยฮะ
อ่า อ่าคือท่านแรกเท่านั้นนะฮะคือท่านที่สองคุณประเดชครับพร้อมนะครับ ไปครับ
วัดร่วงโรจนฤทธิ์วัดพระวัดพระปฐมเจดีย์นครปฐม
ไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะครับ โอ้โห
พระองค์นี้จริงๆแล้วมีแต่หัว ครับ
อ่า
สมัยรหกเนี่ยท่านให้ให้ช่างเนี่ย
อ่าเอาสั้นๆเลยนะย่อๆนะ
ช่วยต่อว่าเป็นพระ
รอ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 ขึ้นมาอ่า
หล่อหล่อขึ้นมาเป็นองค์พระยืน
อ๋อนี่คือ
และประจำไว้ที่พระเจดีย์
อ่า มาท่านที่สามนะฮะคุณอัตภูมินะครับ พร้อมนะครับชื่อพระแล้วก็ชื่อวัดด้วยนะครับไปครับ
พระผุดครับวัดพระทองภูเก็ตครับ
ถูกต้องนะครั บ แม่นี่เพิ่งเริ่มต้นนั่นเองนะเอานะครับกลับมาเป็นท่านที่สี่นะฮะคุณธนพัฒน์นะครับ ชื่อพระแล้วก็ชื่อวัดนะครับพร้อมนะครับ นะครับ
พระ อาจนะวัดศรีชุมครับ
ถูกต้องครับ ผมเชื่อว่าสี่ท่านนี่น่าจะเป็นเรื่องง่ายนะแต่ว่าเวลานี้น้ำลายคงจะเหนียวปากคงจะหนักมากอ้าเออไม่ค่อยขึ้นเลย
ชื่อท่านออกเสียงยากด้วยครับ
ออกเสียงยากด้วย
อาจะนะ
นะฮะนะฮะเอาละลองดูว่าสุภาพสตรีคนเดียวของเราในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
ครับพร้อมนะครับ ไปครับ
พุทธ พระศรีสักยะพุทธ
เอ่อไปได้อยู่ยังได้อยู่ฮะ
พุทธมณฑลสุทัศน์
โอ้ย
ชื่อท่านยาวมากเลยค่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย
โอ้ยปราบเซียนมาก
โอ้โห
พระศรีสักยะทศพลญาณประธานพุทธมณฑลสุทัศน์
อ่า
เขาเจอ
โอ้ชื่อมันยาวมาก
อ่า โอ้โหแต่จริงๆแล้วถ้าหากว่ายังอยู่ในเวลานี่พูดไปนะฮะไม่ใช่ว่าต้องพูดทั้งหมด
เดิน
รอดละสามวิเรารอดแล้วนะ
ให้อยู่ในสามวิ
เจอพ่อโหด
ถ้าเริ่มต้นแล้วเนี่ยนะฮะแล้วยังได้อยู่นะฮะใช้เวลาตรงนั้นไปไม่เป็นไรนะฮะเพราะฉะนั้นกลับมาสู่รอบที่สองนะฮะมันจะเป็นอย่างไรบ้างชื่อพระแล้วก็วัดนะครับพร้อมนะครับ
โอ้ย
ไปครับ
พระพระไสยวัดโพชัยหนองคายครับ
ติดขัดไปหมดแล้ว เริ่มติดขัดไปหมดแล้วนะฮะพอเป็นเกณฑ์เท่านั้นนะฮะเริ่มมีติดขัดหายใจไม่ออกนะฮะกลับมานะฮะท่านต่อไปคุณประเดชนะครับพร้อมนะครับ ชื่อพระและชื่อวัดนะครับพร้อมนะครับ นะครับ ลุก ลุกโอ้โหเอาแล้วมีเพื่อนแล้ว
พระพุทธช่อแห่วัดพระธาตุช่อแห่
โอ้โห ถูกต้องครับ จังหวัดแพร่นะฮะเกิดอะไรขึ้นครับคุณประเดช
ไปจำไอ้ค่าพังหลังสับไปหน่อย
โอ้ เอาละครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ตอบถูกนี่มีโอกาสมากๆเลยนะเพราะว่ามีผู้ผิดถึงสองท่านเลยนะคุณอัตภูมิตอบไปนะครับ
ช่วยผิดเป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะ
เอานะฮะ ไปครับ
หลวงพ่อโบสถ์น้อยครับวัดอมรินทารามครับผมบางกอกน้อยครับ
ถูกต้องนะฮะเอาละครับ ถ้าถูกอย่างนี้นะฮะมีโอกาสสูงเลยทีเดียวนะครับเอาแล้วนะฮะคุณธนพัฒน์นะครับ ชื่อพระแล้วก็ชื่อวัดนะครับพร้อมนะครับ ไปครับ
หลวงพ่อวัดพระพระทักษิณที่มิ่งมงคลวัดเขากงนราธิวาสครับ
ถูกต้องฮะ เอาละครับ คือถ้าหากว่าพูดแล้วมาทางถูกทางนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะเวลาไม่เกี่ยวแล้วนะฮะก็ถือว่าเดินไปได้เรื่อยเรื่อยเลยนะครับมาดูนะว่าคุณปิยนุชนะฮะรอบแรกไม่พ้นนะฮะมารอบนี้จะเป็นยังไงท่านได้ขึ้นมาได้เปรียบขึ้นมาเลยนะครับเอานะครับ ชื่อพระและก็วัดนะครับพร้อมนะครับ ไปครับ
เป็นพระศิลาค่ะอยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยง
ถูกต้องนะครับ
จังหวัดสุโขทัย
เอาแถมเอาแถมแถมหน่อยเอาคือคือ
ค่ะพระ
หลายคนรู้จักกันดีก็คือองค์นี้คือ
พระองค์นี้ค่ะถูกขโมยไปนะคะอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ชื่อ
อ่า
The Art Institute นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์แล้วก็ชาวไทยที่นู่นก็พยายาม เรียกร้องคืนมาจนสำเร็จนะคะก็เป็นการได้ร่วมถวายพระเกียรติแก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เอาละเอาละเอาละ แม่ ตอนนี้นะฮะผู้มีคะแนนเต็มนะสามนะฮะแล้วคะแนนเสียไปอีกหนึ่งนะสองท่านนะฮะคุณเด็กกับคุณปิยนุชเนี่ยฮะ ตื่นเต้นเสียวไส้เลยนะฮะเพราะในรอบต่อไปนี้ใครที่ถูกเนี่ยนะสามท่านนะฮะเข้ารอบไปเลยนะแต่ตอนนี้ไปมอบโชคกันก่อนนะครับพักไปด้วยนะสบายๆนะครับไปที่เบียร์ช้างครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้าง เอ็ม เค ช่วงเวลาแห่งความอบอุ่น แป้งเทลมีสวยเนียนใสผู้หญิงสไตล์เนี้ยผู้หญิงสไตล์เทลมี รู้จริงรู้ใจเรื่องอะไหล่และบริการถ้าเป็นจักรยานต้อง แอล เอ Bicycle Shop ใกล้ที่ไหนปั่นไปเลย ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้สัมผัสใหม่แห่งการนอน แปรงสีฟันเอมจุปเปอร์ใหม่ไม่เหมือนใครพิเศษแปรงตั้งได้ Blackmore Exec Bees ผลิตภัณฑ์ยาจากออสเตรเลียบำรุงร่างกายและระบบประสาท ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยมดิวเบอรี่คุกกี้ที่ใครก็อยากแจม ผลิตภัณฑ์ครอคโคไดร่วมถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอบถามรายละเอียดได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
มอบโชคนะจ้ามอบโชคนะครับกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างส่งมาได้นะครับทุกฝาเครื่องดื่มตราช้างนะครับโซดาน้ำดื่มได้นะครับตู้ปอนอสองสะพานใหม่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งนะครับถึงเราตรงนี้แล้วก็มาลุ้นกันนะครับทองคำหนักหนึ่งบาทใครจะได้ไปและทุกสิ้นเดือนนะครับทองคำมูลค่าหนึ่งแสนได้ไปแล้วหลายคนด้วยนะครับค่ำคืนนี้ทองคำหนักหนึ่งบาทพร้อมแล้วมาเลยนะครับผู้โชคดี ส่งมากได้มากนะครับเอานะครับไปทุกฝามีโอกาสครับมาติดมาแล้วครับ เอาฝาในแล้วกันนะเพราะว่าเป็นผู้โชคดีที่ติดขึ้นมาก่อนนะฮะฝาที่ติดอยู่นี้ก็รอต่อไปครับ ผู้โชคดีนะครับทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับจากกรุงเทพบางกอกใหญ่นะครับคุณกำธรกุลสุขรังสรรค์นะครับรับไปแล้วอีกหนึ่งท่านนะครับส่วนทองคำมูลค่าหนึ่งแสนครั้งต่อไปนี่ยี่สิบหกพฤษภาคมนะครับขอให้โชคดีนะครับกับเครื่องดื่มตราช้าง สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของพระพุทธรูปนะครับแข่งขันกันต่อไปนะครับห้าท่านนี้นะฮะต้องการนะฮะผ่านเข้าไปสี่ท่านไม่ต้องการหนึ่งนะแต่ว่าเกิดเหตุตรงนี้นะฮะว่าผู้ที่มีคะแนนน้อยอยู่สองท่านคือคุณพเด็จนะฮะแล้วก็คุณปิยนุชนะฮะเพราะฉะนั้นสามท่านนี้ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับที่มีคะแนนสองคะแนนและตอนนี้นะฮะคุณรักนะครับอยู่ที่ท่านของข้าวเกรียบกุ้งอบกรอบออเดิร์ฟครับ คุณพเด็จนะครับบาร์รูมดีไซน์อ่างน้ำวนอัจฉริยะครับ คุณอัจฉภูมินะครับ ดี วี ดี วี ซี ดี Home Theater เอ เจ คุณธนพัฒน์นะครับประตูตู้แขวนบานซิงค์นะครับตราคิง แล้วก็คุณปิยนุชนะครับยาดมสมุนไพรตราเชอเอม พิธีกรนะครับปั๊มน้ำมิตซูบิชิครับ เอานะฮะอันนี้สุดท้ายแล้วหมดแล้วคุณรักนั้นมีสองคะแนนแล้วถ้าตอบถูกตรงนี้เข้ารอบไปเลยนะครับพร้อม นะครับ
พระนอนวัดพระนอนสุพรรณบุรีครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับเข้ารอบไปแล้วนะครับ ได้ไปแล้วเรียบร้อยโอ้โห จุดเด่นก็คือ
เป็นพระที่นอนซึ่งไม่เหมือนพระที่อื่นเลย
อ่า
นอนหงายเหมือนคน
นอนหงายจริงๆเลยนะ
คนนอนอ่ะเหมือนคนนอนหลับหรือคนตายเงี้ย
ปกติจะต้องมีเท้ามือขึ้นมาใช่ไหม
ครับ ใช่ ฮะฮะเป็นวัดเดียวในประเทศไทยเลย
เอา เอาละ
แล้วก็เป็นที่มาของชื่อวัดพระนอน
พระนอนด้วยนะเข้ารอบไปแล้วหนึ่งนะฮะคุณมาเด็ดยังไงก็ต้องถูกไว้ก่อนนะถ้าไม่ถูกนี่โอกาสแย่เลยนะฮะ ไปครับ
หลวงพ่อโตวัดอินทร์ครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับอย่างน้อยได้ลุ้นนะว่าถ้าเกิด คนอื่นมาเพลี่ยงพล้ำนี่อาจจะไม่ได้มีลุ้นเลยทีเดียวนะแต่ว่าคุณอัธภูมิทางด้านนี้ถ้าหากว่าถูกนี่ก็เข้ารอบเหมือนกันเลยนะฮะ ชื่อพระและชื่อวัดนะครับเพื่อเข้ารอบนะครับ ไปครับ
พระพุทธนิมิตวิชาโมรีครับผมวัดพระเมรุครับ
อ่า วัด ถูกต้องนะครับเอาละครับผ่านเข้าไปแล้วอีกหนึ่งท่านทางด้านนี้นะครับ จุดเด่นก็คือเป็นพระทรง
เป็นพระทรงเครื่องที่งดงามที่สุดพระใหญ่ครับครับ
ทรงเครื่อง งดงามที่สุดนะฮะแล้วก็งดงามจริงๆเลยทีเดียวนะครับเอานะฮะผ่านไปแล้วสองนะครับดูว่าคุณธนพัฒน์จะผ่านตามมาได้ด้วยหรือไม่ ไปครับ
พระศรีอริยะเมตไตร
วัด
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 วัดวัดวัด
โอ้ ตก
วัดไร่
วัด
วัดไร่ลพบุรี
วัดไร่ลพบุรีนะครับไม่ทันนะครับโอ้โหดูนะครับโอ้โหเอานะบรรยากาศตึงตึงเครียดแล้วนะวัดไร่ลพบุรีนะครับโอ้โห
วัดไร่ลพบุรีวัดไร่นะ
สะดุดไปแล้วนะครับมาอยู่ว่าคุณพิรยุทธ์นะฮะจะถูกเพื่อจะเข้ามาเสมอไปเป็นลุ้นสามท่านที่เหลือได้หรือไม่นะครับพร้อมนะครับ ชื่อพระนะฮะองค์พระกับชื่อวัดนะครับ ไปครับ
โอ้พระพุทธสุโขทัยไตรมิตรค่ะหรือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรค่ะวัดไตรมิตรวิทยาราม
วัด วัด ถูกต้องนะครับเอาละครับโอ้โห ท่านผู้ชมนะครับกติกาของเราสามวินะครับถ้าเกิดในช่วงสามวินะครับแล้วก็ยังตอบอยู่นะฮะแล้วก็บาง องค์เนี่ยชื่อยาวนี้ยังปล่อยให้ตอบได้นะครับเอานะฮะเป็นว่าสองท่านนั้นผ่านแล้วนะฮะคุณรักกับคุณอัตภูมินะครับผ่านแน่นอนแต่ว่ายืนเป็นกำลังใจก่อนนะสามท่านคะแนนเท่ากันนะครับต้องมาดวลกันครับดวลกันฮะใครพลาดนี่ก็ไม่ผ่านหนึ่งท่านนะฮะใครถูกก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับงั้นเริ่มที่คุณพเดชคุณพเดชถ้าเกิดไม่ถูกไม่ได้นะ
ครับ
เอานะครับพร้อมนะครับชื่อพระและชื่อวัดนะครับ
ครับผม ครับ
ชื่อว่าอะไรพร้อม ไปครับ
พระพุทธสิหิงค์วัดพระสิงห์
ถูกต้องนะครับเอาละครับผ่านไปหนึ่งแล้วนะครับได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นแล้วนะครับกองเชียร์นี่ต้องส่งพลังหน่อยนะฮะเอามาคุณธนพัฒน์นะครับพร้อมนะครับชื่อพระและชื่อวัดนะครับ ไปครับ
หลวงพ่อพระประธานยิ้มรับฟ้าวัดระฆังครับ
ถูกต้องนะครับเอาละครับเอาละครับ สองท่านผ่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณวิรนุชนะฮะสุภาพสตรีนะต้องสมาธิดีๆนะครับชื่อพระและชื่อวัดนะครับเอาให้ได้นะครับพร้อมนะครับ ไปครับ
พระนอนวัดโพค่ะ
ถูกต้องนะครับเอานะครับ กลับมาที่คุณประเด็จนะเมื่อผ่านไปนะคนที่ถัดมานี่จะเครียดแทนนะครับไปครับ
พระศรีสักยมุนีวัดสุทัศน์
ถูกต้องนะครับเอาละครับยังได้อยู่นะครับ โอ้โหใครจะไม่ผ่านนะฮะกลับมาเป็นคุณธนพัฒน์นะครับพร้อมนะครับชื่อพระและชื่อวัดนะครับพร้อมนะครับ ไปครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยนะไม่พูดอะไรเลย นี่คือพระเหลือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
อ๋อ เพราะว่า
อ่าพระเสสันตปฏิมา
หล่อสามองค์แล้วเหลือ
อ่า
เหลือเอ่อทองอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็มา
โอ้โห สุดท้ายนะครับผู้หญิงคนสุดท้ายก็ผ่านเข้ารอบไปจนได้นะฮะไม่ผ่านคือคุณธนพัฒน์ครับ เชิญทางด้านนี้เลยนะครับโอ้โหต้องถือว่าสุดยอดจริงๆแล้วนะฮะเพราะว่าห้าท่านที่ผ่านเข้ามาทางด้านนี้เนี่ยแข่งขันกันอย่างสูสีคู่ขี้สี่ท่านที่ผ่านเข้าไปจะเป็นไงบ้างฮะเก่งทั้งหมดไหม
ครับขอให้โชคดีทุกคนครับ
ขอโชคดีทุกคนนะครับเอานะฮะตามต่อนะครับไปมอบโชคกับเชลมีแล้วก็กลับมาสู่การแข่งขันต่อไปเลยนะครับเชลมีครับ
แป้งเทลมี สวยเนียนใส ผู้หญิงสไตล์เนี้ย ผู้หญิงสไตล์เทลมี
โหวตแฟนพันธุ์แท้กับเครื่อง สำอางเทลมีนะคะเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ อยากร่วมสนุกกับเราง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เขียนชื่อที่อยู่นะคะ ลงบนไปรษณียบัตรให้ชัดเจนค่ะ ด้านหลังนะคะโหวตหัวข้อเรื่องแฟนพันธุ์แท้ที่คุณผู้ชมชื่นชอบนะคะ พร้อมกับสโลแกนของเราค่ะเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีนะคะ แล้วส่งมาที่ตู้ปนสองสะพานใหม่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งค่ะ ทุกสัปดาห์นะคะเราจะจับไปรษณียบัตรขึ้นมาแจกทองคำหนักหนึ่งบาทค่ะและทุกหกเดือนเลยแจกทองคำหนักถึงยี่สิบบาทด้วยกันนะคะสำหรับเรื่องที่ถูกโหวตเข้ามามากที่สุดรับไปเลยค่ะทองคำหนักสิบบาทและสำหรับผู้โชคดีจากทางบ้านนะคะไม่ว่าจะโหวตเข้ามาเรื่องไหนก็ตามค่ะจับไปรษณียบัตรขึ้นมาได้นะคะรับไปเลยค่ะทองคำหนักอีกสิบบาทรวมเป็นยี่สิบบาทค่ะแล้วเราจะแจกแบบนี้นะคะทุกๆหกเดือนเลยค่ะแล้วครั้งต่อไปที่เราจะจับไปรษณียบัตรแจกกันนะคะคือวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาแจกทองคำหนักยี่สิบบาทจากเทลมีกันค่ะท่านแรกนะคะเป็นเจ้าของเรื่องแฟนพันธุ์แท้ที่ได้รับการโหวตเข้ามามากที่สุดนะคะหัวข้อก็คือเรื่องรักแม่ตอบแทนพระคุณแผ่นดินค่ะได้แก่คุณสมมาตรศรีสมาจาค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากครับแล้วขอบคุณทุก ทุกคะแนนโหวตที่มอบให้นะครับขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับร่วมกันเป็นแฟนพันธุ์แท้รักแม่ครับ
ค่ะและนี่นะคะก็คือท่านแรกของเรานะคะและท่านที่สองนะคะเป็นผู้โชคดีจากทางบ้านค่ะที่ได้ส่งไปรษณียบัตรเข้ามาร่วมสนุกกับเทลมีนั่นเองนะคะได้แก่คุณกฤษณาเลิศเสรีจากจังหวัดยโสธรค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะส่งไปรษณียบัตรเข้ามาร่วมสนุกเยอะไหมคะ
ประมาณ สามสิบ ใบค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะได้โหวตเข้ามาให้กับเรื่องของคุณสมมาตรด้วยหรือเปล่าคะ
ได้โหวตค่ะ ประทับใจตอนพี่สมมาตรมากค่ะ
และนี่นะคะก็คือผู้โชคดีสองท่านนะคะที่ได้รับทองคำหนักยี่สิบบาทจากเทลมีค่ะและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือผู้ที่จะมามอบรางวัลให้กับเรานั่นเองค่ะได้แก่ตัวแทนจากบริษัท Universe Beauty จำกัดนะคะผู้จัดจำหน่ายเครื่องสำอางเทลมีค่ะคุณอิงคศักดิ์เกตหอมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากกล่าวอะไรกับทั้งสองท่านที่เป็นผู้โชคดีของเราไหมคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ที่ได้รับทองคำตั้งคนละสิบบาทนะครับโชคดีมากเลยครับ
ครับ
มีอะไรอยากจะกล่าวกับคุณผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมส่งไปรษณียบัตรมาร่วมสนุกกันกับรายการแฟนพันธุ์แท้นะครับ ซึ่งนอกจากจะได้รับรางวัลประจำสัปดาห์ทองหนึ่งบาทแล้วนะครับ ทุกๆหกเดือนก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ คนละสิบบาทครับ หวังว่าทุกท่านคงอยากจะได้รางวัลกันบ้างนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะตอนนี้เนี่ยเรามาทำการมอบทองกันดีกว่าค่ะสิบบาทแรกนะคะได้แก่คุณสมมาศรีสมาจาค่ะ และอีกสิบบาทนะคะเป็นของคุณกฤษณาเลิศเสรีค่ะ และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าผู้โชคดีทั้งสองท่านนะคะที่ได้รับทองคำหนัก ยี่สิบ บาทจากเครื่องสำอางเทลมีค่ะ เอาละค่ะและสำหรับตอนนี้นะคะต้องขอรบกวนนะคะคุณสมมาตรเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะจับไปรษณียบัตรจากชิ้นส่วนมอบโชคให้กับคนทางบ้านด้วยค่ะ
ครับ
ได้แล้วนะคะ เครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีถูกต้องนะคะโหวตเรื่องตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ ผู้โชคดีนะคะมาจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้แก่คุณอาภาพันธ์นะคะมณีวันค่ะยินดีด้วยค่ะรับไปเลยทองคำหนักหนึ่งบาทค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณทั้งสามท่านมากๆค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะตอนนี้เนี่ยเราไปสนุกกันต่อกับแฟนพันธุ์แท้ดีกว่าค่ะเครื่องสำอางเทลมีภูมิใจใช้เทลมีค่ะ
ปั๊มน้ำมิตซูบิชิ ทน แกร่ง แรงเป็นหนึ่ง บาร์รูมดีไซน์ ผู้นำด้านอ่างน้ำวนอัจฉริยะและอุปกรณ์ห้องน้ำที่สุดแห่งดีไซน์ เอ เจ เล่นได้ไม่เลือกแผ่น เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง ประตูตู้แขวนบานซิงค์สตราคิง ดีไซน์สวยงาม ทนทาน แข็งแกร่ง Black Canyon ตำนานกาแฟจากเมล็ดพันธุ์ผ่านหนังสือกาแฟเครื่องดื่มจากแดนสวง จำหน่ายที่ร้าน Black Canyon และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป พัดลม อีมาเฟล็กซ์ เทคโนโลยีล้ำหน้า ปรับมุมส่ายได้ สาม ระดับ ประหยัดไฟเบอร์ ห้า สวยทันการ สวยทันใจภายใน ห้า นาที ด้วยยาย้อมผม บีเงินสปีดี้ ข้าวเกรียบกุ้งอบกรอบ ออเดิร์ฟ อร่อยที่มีซอส ยาดมสมุนไพรตราเชอเอม ผลิตจากสมุนไพรแท้ๆจากธรรมชาติ สดชื่นถึงเนื้อแท้สมุนไพร
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของพระพุทธรูปนะครับมานะฮะคู่แรกมาเจอเจอกันแม่คู่นี้มาเจอกันเร็วเกินไปครับเพราะฉะนั้นหนึ่งท่านนะฮะจะไม่ผ่านหนึ่งท่านจะเข้าสู่รอบชิงต่อไปคุณรักและคุณพเดชและตอนนี้คุณรักนะครับอยู่ที่ท่านของพัดลมอีมาเฟล็กซ์ครับ คุณพเดชนะครับครีมย้อมผมบีเงินสปีดี้ และพิธีกรนะครับหนังสือกาแฟเครื่องดื่มจากแดนสวงครับ เรื่องราวของพระพุทธรูปนะครับแล้วก็สิ่งที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับแม่ข้างหลังผมนี่ห้าองค์ต้องถือว่าเป็นห้าองค์งามๆทั้งสิ้นนะครับบอกไปเลยว่าของคุณต้อยเมืองนนท์เนี่ย ทั้งหมดเลยนำมาเป็นเกมในรายการขณะนี้นะฮะแล้วก็พูดถึงในเรื่องราวของความงามแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องราวของอายุเพราะฉะนั้นในข้อนี้นะครับ ให้ผัดกันดูนะฮะแล้วก็เลือกนะฮะว่าองค์ไหนนะที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุดนะฮะไล่ลงมานะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าองค์ริมสุดเลยนะครับลักษณะเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็ดูฝีมือช่างนะฮะเป็นอย่างไรนะครับส่วนองค์ถัดมานะฮะรูปลักษณ์นี่จะต่างกันนะครับแล้วก็จะมีลักษณะเหมือนกับจะเป็นสนิมโลหะอย่างไรแล้วก็มาองค์กลางนะฮะซึ่งก็จะต่างกันทั้งสามองค์แล้วถ้าหากว่าเปรียบเทียบนะครับองค์ที่สี่นี่ยิ่งไม่เหมือนเลยนะฮะแล้วก็จะมีลักษณะสีเหลืองอารามเหมือนทองขึ้นมาเลยแล้วก็ปิดท้ายนะฮะกับองค์สุดท้าย สิ่งที่เป็นเกมนะครับก็คือว่าให้ออกมาเลือกว่าองค์ไหนเนี่ยเก่าแก่ที่สุดคุณรักก่อนนะครับมาชมได้ทั้งหมดห้าองค์ก่อนนะฮะ
เดี๋ยว ก่อนอื่นผมขออนุญาตกราบพระก่อน
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าพ่อแม่บอกว่าเจอพระให้รีบไหว้
โอ้ดีครับ
คือถ้าดูดูกันตามยุคตามสมัยเนี่ยฮะโทษนะในฐานะที่ผมเก่ง
ฮะ
คือ
ปรบมือได้ปรบมือได้ คือถ้าเขาคนที่ไม่มีความมั่นใจนะไม่มีความรู้ไม่กล้าพูดอย่างนี้
คือดูดูตามศิลปะนี่ฮะจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
องค์เนี่ย เขาเรียกพระบูชาเชียงแสนอันนี้สิงห์หนึ่งนะฮะ สิงห์หนึ่งนี่ดูจากสมาธิขัดเพชร
อ่า
แข้งขวาซ้อนแข้งซ้ายอย่างนี้นะองค์ท่านมาทำประทับนั่งบนบัวสองชั้นนะฮะบัวคว่ำบัวหงายนะฮะ แล้วก็พระสังกติสั้น